แมว
มึงบอกให้มันเลิกเล่นเปียโนดิมึงคิดว่ามึงเป็น Dark Shadow หรือไง
ตัวเองจากแคโนที่แท้จริง
ไม่ให้เล่น โอ้ยมันจะติดลิขสิทธิ์ไอ้บื้อ อ่ะ วันนี้ ผมได้เชิญคุณอยู่มารายการผี อีกครั้งหนึ่ง ผมมั่นใจว่าครั้งนี้ผมจะต้องทำมันได้
Skibidi เหรอ
อะ ไอ้บีมไปหยิบมีดมาว่ากูได้แทงคนละ
นี่อยู่ไหนวะห้องครัวอยู่ในนี้หรือเปล่าวะ
เออไปหยิบมาดิ แม่งเอ้ยขัดทุกตอนเลยหืม
พิมพ์พิมพ์พิมพ์ พิมพ์ไอ้คนเดิมไอ้คนเดิม
หืม หืม หืม
เอ้ยเดี๋ยว
เอาลูกเอาเด็กถูหน้าแม่งอืมอืม
เดี๋ยว เฮ้ยคุณนัทคนเดิมอีกแล้วมันไปบิวอย่างคนเดิม
เอ้ยมึงไม่อยากเป็น Dark Shadow เฮ้ยกูบอกอย่าเฮ้ยอย่าเล่นเปียโนไงวะเดี๋ยวกูโดนลิขสิทธิ์เว้ย แม่งเอ้ยไม่ไหวแล้วนะ
<laughs>
อ่ะเอาแล้วก็ต้องขอกราบสวัสดีกันด้วยนะครับตอนนี้คุณอยู่กับผมNUTNGaนะครับแล้ววันนี้เราอยู่กันในรายการล่าท้าผี by NUTNGa featuring คุณยูครับผมนะโอเคไหม
เอ๊ะ
วันนี้คุณยูจะกรี๊ดไหมครับ
ไม่
ผมให้คุณตอบอีกทีคิดดีๆก่อนตอบมีผลกับการใช้ชีวิต
ไม่เลย
ผมจ้างปูไทยสองห่อ
ได้
โอเคตามนั้น <laughs> เอ้ยทำไมมันง่ายจังอะไม่ต้องเล่นแล้วเกมผีอะ
เอาอวดหมดแล้ว
บ้าน ตุ๊กตา ให้เสียงภาคโดย NUTNGa
พันธุกรรม
จริงๆมันก็คือโมเดล Roblox แหละทุกคนอย่าไปกลัวเลย
เอ้ยคุณยูคุณยูจะพูดอย่างนี้ไม่ได้นะมันจะไม่น่ากลัว
<laughs>
อย่าลืมนะปูไทยสองห่อทำงานอยู่
อ่าอยู่ไปซื้อมาหนึ่ง
ไม่ได้นะแบบนี้ไม่ได้นะ
กดคิวอะไรอะ
ตกลงแล้วนะมันอยู่ในผมอัดคลิปไว้ด้วยนะผมฟ้องได้เลยนะ
อะไรอะ โอ
เอ้ยแย่ละ
้
โอ้โห
โอ้ my god
<laughs> เอาเฮ้ยไม่เหมือนที่คุยกันไว้นี่นะ
โอเค โอเค เพื่อทำให้มันเสร็จสิ้นเราจะอ้ากลัว
ฮะ
ฮะ
ก็กรีดไงกรีดไง
อะไรอ่ะ อะ
อ๋อ
โอ้ย
สวัสดี
กลัวจริงปะเนี่ย
คุณยูช่วงนี้คุณยูก็ตัวอ้วนเหมือนกันนี่เรา
<laughs> เอ๊ะทำไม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 คุณดิวว่างั้นอ่ะ
<laughs>
ผมไม่เห็นตัวเองอะมันเป็นยังไงอะเดี๋ยวเข้าไปดูในคลิปกัน
เอ๊ะทำไมมัน หน้าจอมันแบบอ๋อนี่ไงหายละหายละหายละ
เออ
อ๋อกดคลิกขวาเป็นการซูม
โอ้ยกด กดคลิกขวาได้ด้วยบีมลองกดคลิกขวาดู
เหรอ
ซูมทำไมวะ
ซูมกว้างมากเลยอ่ะ
ค้นหาบ้านและขโมยให้ครบสามหมื่นบาทปะ
<laughs> กดเขียว <laughs>
อ๋อสรุปคือสรุปคือเราเรามาเพื่อขโมยของบ้านคนตายโอ้โหไอ้เหี้ยเลว
โรเพ โรเพเป็นโจร
เร็วยันเงาเอาเลยแล้วกันมา
อ้าวทำไมเราต้องมาที่นี่ด้วยอ่ะ
กูขโมยแล้วกูกด E เลยกูเอาหมด กูเอาหมดไม่สนลูกใครเร็วช่วยกันขโมย เชิงธงเชิงเทียนกูเอาให้หมดแต่กูเล่นให้เรียบ กูตัง
หากว่ากำลังสบายตบมือพัน
แปะแปะ
เกี่ยวอะไรกับเกมผีวันนี้ ไหน ไหนโน้ต
นั่นน่ะเออ
อย่าหันหลังไปใส่พวกเขา
โอ้
โอ้โหแล้วกูมองคือที่ตีนเนี่ยผีล้อมรอบเลยเนี่ย
อ่า
แล้วถ้าบอกว่าไม่ให้หันหลังอะ
เอา
เอ้า อันนี้กูโดน jump scare แล้วเนี่ย
เอาเกิดใหม่ขึ้น คือยังไงนะมันบอกว่าอะไรนะ
อย่าหันหลังไปหาพวกเขาแล้วตอนพี่อ่านอ่ะมันมีผีมายืนล้อมหลังพี่เว้ยพี่มองตีนอยู่ กูก็ไม่หันเลย <laughs> อ๋อถ้าเป็น reflex วัยรุ่นเขาจะต้องหันแบบหันควับไงแล้วก็โดนแบบเฮ้แต่กูไม่หันเนี่ยเมื่อกี้ <laughs> เขาเรียกว่าอยู่เป็นไอ้น้อง
มอง ห้ามหันหลังก็เหมือนใน Little Nightmare เลยเฮ้ยกระจก
มันอยู่ข้างหลัง
ยังหาอยู่
ไม่เห็นไอ้เหี้ยอะไรในกระจกอะ
พี่ปรับกราฟิกต่ำ
อะไรอะ
ไหนกันอะ ยูไม่เห็นอะ
โอ้ผีปัญญาอ่อนกูจะกลัวให้มึงไหมเนี่ย
อยู่ในห้องน้ำ
นี่มึงแมปผีจริงไหมเนี่ยคุณยูไม่ต้องกรีดแล้วผมไม่ให้ด้วยปูไทยอะแมปแม่งไม่น่ากลัว ผมขอลิปปูไทยคืน
เฮ้ย ไอ้เหี้ยเป็นทางตรงจริงโอ้
เฮ้ยไอ้เหี้ยนี่ใครเขาไม่เก็บของวะแม่งเอ้ย
ไอ้เหี้ย สามารถ spoil กรีดได้ด้วยเหรอเก่งเป็นบ้า ห้องเดิม อ้าว
มันแอบทำให้ผมขนลุกได้อยู่
อะไรอันเนี้ย ห้องนอนเหรอ
เฮ้ยอย่าเบียดสิวะ
อันนี้ห้องนอนปะ
เฮ้ยเจอกุญแจอีกแล้ว แล้วก็เจอโน้ต ยกโทษให้ฉันที่รักตอนนี้ฉันรู้ว่าฉันทำผิดพลาดครั้งใหญ่ใครก็ตามที่อ่านจดหมายฉบับนี้ ต้องยืนยันว่าฉันทำอะไรเสร็จแล้วอ๋อคืออะไรอ่ะ ไม่เข้าใจเลยจริงๆ ไม่ให้ทำอะไรอ่ะ นี่เราได้กันมาสองหมื่นสี่จะครบสามหมื่นแล้วป่ะ
เกมนี้เป็นเพียงแค่การจำลองเรื่องราว เพราะงั้นอย่าหาทำตามเด็ดขาดเลยนะ
เฮ้ยมีห้องใต้ดินพี่
เฮ้ยเสียง ก็มาวะ โอ้รวย แน่นอน อะไร
ทำไมเราต้องมาทำอะไรแบบนี้ด้วยเนี่ย
คนเขาเก็บตังค์อยู่มาลงมาหลอกเดี๋ยวก็ตบให้หัวหลุด
อันนี้
ฮันนี่ชอบเลยคือจะไปล่า
ถ้าเรา
เฮ้ยโอ้โห
เนี่ย
อะไรวะ
เอาจริงๆนะคุณนัทคุณนัทเอาเอาตรงๆนะเมื่อกี้ตัวอยู่สั่นไปนิดหนึ่งนะเมื่อกี้
ไม่ต้องการมันตอนนี้
ตกใจอ่ะคุณนัทไม่ได้อยู่หน้ากล้องอ่ะใช่คุณนัทไม่ได้อยู่หน้ากล้องอ่ะเสียดาย
เมื่อกี้ไม่
ทำไมอ่ะมันมีอะไร
พี่ผมผมกับคุณอยู่กำลังได้เก็บตังค์ตรงนี้มันมีอะไร
ใช่พอเก็บตังค์เสร็จแล้วมันหล่นลงมาเลย
อ๋อไม่ไม่ไม่แล้วแล้วแล้วก็มีอะไรหล่นลงมาใช่ป่ะ
ใช่
โอเคนี่เอาผมไม่ลงบอกเลยปัญญาอ่อนเด็กๆมากครับผมเบเบครับ
ไม่ผมโฟกัสกับตังค์อยู่ไงแล้วมัน
กูก็โฟกัสกับตังค์แล้วอยู่ดีมันก็หล่นลงมาแบบงงอ้าวแล้วมันจะหล่นลงมาบังเฮียกูคิดแค่นี้แหละ
โอ้โมเดล
เฮ้ย
Roblox เขาก็ทำสวยเหมือนกันนะเนี่ย
เฮ้ย ทุกคนมี
ได้ room key มา
ทางลงชั้นใต้ดินมาเร็ว
room key
รอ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 
เนี่ยกุญแจคุณนัทคุณนัทไม่เก็บไม่เก็บกุญแจ
เก็บหมดแล้วเก็บหมดแล้วตามมา
มี room key ด้วย
เฮ้ยอย่าเดินนำหน้าตากล้องดิวายเบคอน
โอ้
คุณนัท อ้าวแล้วยูอยู่ข้างบน
เอ้า อ๋อเปิดใหม่ได้แหม ยืนเดินลงมา
โอ้ ยูว่ามันต้องล็อกเราแน่ ๆ เลย ถ้าเราลงไปทุกคนอะ
แน่นอน ซึ่งนั่นคือสิ่งที่ผมรออยู่แล้ว อันนี้อะไรเนี่ยโต๊ะ
ผีหลอกวิญญาณ
โต๊ะที่มีโต๊ะซ้อนอีกทีนึงเอ้ยเก้าอี้ที่มีเก้าอี้ซ้อน
เดี๋ยวนะ ทำไมเราต้องลงมากันทุกคนด้วย ทำไมไม่อยู่ข้างบน สอง คนน่ะ
ไม่งั้นมันจะไม่เสียวนะ
ไม่รู้ เอ๊ะเราต้องแบบชมเหตุการณ์ทุกกันครับ มันคือแผนที่ผู้พัฒนาเขาวางไว้
อ๋อ
Little Nightmare อันเนี้ยใช่เลยตุ๊กตาขยับหันหลังเลย
นี่อะไรเนี่ย อ่านก่อนรูปภาพเบดรูม
มีเลือด
ต้องมีอะไรเกี่ยวแน่นอน
ให้ยูคิดนะ มันเหมือนมันจับคนมา แล้วก็ไอ้เนี่ยมันเหมือน
มาทำยัดยัดใส่ตุ๊กตาปะ
ใช่ ๆ แบบว่าเอาวิญญาณเข้าไปใส่ อะไรอย่างเงี้ย ให้ยูคิดนะ เล่น ๆ นะ เนี่ย แล้วตรงเนี้ยมันเหมือนมันฝังศพไว้ อ้าว ใช่จริงด้วย
จบเหรอพี่
จริงเหรอ
ก็ลองมาดูสิ เนี่ยมันมีมือออกมาด้วยอะ
เออว่ะมีมือออกมา
เอาแล้วใครเขาทะลึ่งขำอะไรเนี่ย
<laughs>
แสดงว่าตุ๊กตาพวกนี้มันมีชีวิต
คุณยูคุณกำลังคิดมากที่นี่ก็เป็นแค่บ้านเด็กเล่นเท่านั้นแหละ
แต่ถ้าเกิดเราถ้าเกิด
มันไม่มีอะไรทั้งนั้น
แต่ถ้าเกิดว่าเราคิดดี ๆ มันก็คือใช่อะแหละ
มันไม่มีอะไรทั้งนั้นแหละ
<chuckles>
เราก็แค่
แล้วเราแล้วเขาให้เราลงมาที่นี่ทำไมก่อนเนี่ยอันนี้งง
เรา
ไม่เห็นมีอะไรเลย
ก็ลองมาดูนี่ไง เห็นไหม เห็นหลุมตรงนั้นไหม?
ไม่ขโมยอะไรได้เลยอะผมไม่หรอก
เนี่ย ๆ ๆ หลุมตรงเนี้ย
ผมไม่โฟกัสอะไรแล้วผมจะขโมยของผมจะรวยคุณยูเรามาเพื่อรวยเว้ย เราเป็นจอมโจร
ไม่มีแผนที่บ้านเหรอ
คุณนัท คุณนัทตรงนี้แผน มีแผนที่
เออเหมือนมันบอกว่าให้เราไปที่ห้องนอนแล้วก็ไปที่รูปภาพอะตามมา
เกต
Let's go Let's go มามาโบ
อยู่ไหนกันอ่ะ
เอาไปเลย
คน ไหนอะคุณ นี่ไง ๆ อยู่
รวย
ผมโดนทิ้งผมก็ว้าวุ่นเลย
ฉันฆ่าภรรยาของฉันเพราะเธอขับรถ
<chuckles> โอ้ตกใจหมดเลย
ฉัน ชีต้องการทำให้
อันนี้คือสรุปได้แค่นี้จริง ๆ เหรอ?
ทำให้ฉันทำตุ๊กตาให้มากขึ้นวันหนึ่งฉันไม่สามารถวางยาพิษ
มนุษย์จะมีสิ่งที่เรียกว่าไอ้นี่อยู่
แพทโน้ตพี่นัท
อ๋อคือผัวคืออย่างนี้เนื้อเรื่องคือไอเนี่ยไอบ้านเนี้ยมันมีผัวเมียคู่หนึ่งทีเนี้ยไอเมียไอคนที่เป็นเมียเนี่ยมันใช้ผัวให้ทำตุ๊กตาให้แต่พอแล้วก็แบบให้สร้างตุ๊กตามากขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆ
อะฮะ
หาที่หลบซ่อนเดี๋ยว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  คืออะไรอ่ะ อ่ะเดี๋ยวเล่าต่อก่อนแล้วทีเนี้ยเหมือนว่าผัวมันทนไม่ไหวที่แบบว่าโดนโดนเมียตัวเองใช้ทำงานหนัก เออก็ไอ้ผัวก็เลยวางยาพิษไว้ในในข้าวแล้วก็
คุณนัท
ขยับมันขยับ
คุณนัทคุณนัท ตุ๊กตาขยับ
ฮะ
หันหลังให้มันขยับพี่
จริงเหรอ ไอ้ตัวเนี้ยนะ
ปล่อยมันปล่อยมัน
ชิบ
ปิดแม่
ต้องมีอะไรที่รูปภาพนี้ไหมอะ
เดี๋ยว ตอนแรก อ ใครปิดไฟ?
ไม่มีนะ
มีโน้ตตรงนี้ให้อ่านอ่านหน่อย
เออว่ะ หนูยังไม่ได้อ่าน และตอนนี้ลูกเกดเหล่านี้ไล่ฉันออกไปโปรดระวังตุ๊กตาเหล่านี้ อ๋อฮะ มันบอกให้เราระวังตุ๊กตาอ๋อนี่ไงรูปภาพ
แล้วเราต้องไปไหน
เปิด เจอเซฟ ลงไปชั้นใต้ดิน ตรวจสอบแผงไฟฟ้าโอเค เรากำลังจะเปิดเซฟคือสิ่งสุดท้ายที่เรามาโจรกรรมบ้านนี้เราจะต้องลงไปเช็คห้องไฟที่ห้องชั้นใต้ดิน
งั้นนำ
โอเซ
ไม่คิดชีวิตตัวเองบ้างเลยเหรอปีนหน้าต่างออกไปเลยก็ได้มั้ง
ไม่หรอกรวยคุณยู ขโมยครั้งเดียวแล้วรวยไปตลอดชีวิตไปคุณยูคุณไม่คุณยูไม่เหรอไม่สนเหรอ
ไม่ไม่สน
ไม่ผมสนมานี่
เอา ตายแน่พวกแกไม่รอดแน่
ใครก็ได้คุณยูไปเก็บไอ้ไอ้บีมไอ้เทปที่พี่เก็บไว้หลังรถอยู่ไหนวะเอามาปิดปากคุณยูอ่ะดิเร็ว
อ้า อย่าอย่าแม้แต่
ยังยังไม่ได้ทำ
ใช่
อย่า <chuckles>
<laughs> โอเคเจอทางลงแล้วมานี่ ไอ้น้องเร็วกับพริบไฟเรียกอยู่
เราเราจะหันหลังชนกันตรงนี้มีขวดให้เก็บเต็มเลยพี่
เฮ้ยไอ้เฮียมึงวิ่งมาอย่างนี้เลยเหรอไอ้ชาย
เออ
เอ้ยทำไมลงไปแล้วมาตื้อดึงตื้อดึงไอ้เฮียกูนึกว่ากูเข้าเซเว่นเอ้ยเดี๋ยวเสียงเดิน
หายไปแล้วเหรอ
สู้มันสู้มันวิ่งไปสู้มัน
วิ่งวิ่งเร็ว
ผมหันหลังให้อยู่ ผมดูหลังให้
มาสิเข้ามา
ไปเร็ว
ดูให้อยู่พี่
เฮซ่าเฮซ่าปะไปเลย
วิ่งโอ้โห
เฮ้ย
ต่อหน้าต่อตากูเลยมึงเย็บแบบนี้เลยเหรอเพื่อน ว่าแต่ไหนอะตัวที่เสร็จแล้วขอดูหน่อย โอเคเจอแล้ว
นี่สิทางมันเปลี่ยนนี่น่ะ
เปิดขึ้นมา
ไม่เปลี่ยนนะเหมือนเดิม
สับคัทเอา เรียบร้อยหยิบฟิวมาสับสวิตช์
เมื่อกี้เหมือนเป็น
คุณนะข้างหลังคุณนะมีตัวอะไรอ่ะ
ใส่ฟิวไม่จริงหรอกผมไม่เชื่อ
เมื่อกี้เหมือนเป็น feed feedback ปะเมื่อกี้
นั่นน่ะตะแคบอยู่อ่ะ ก็มีมองข้างหลังอ่ะดูดิ ไฟกระพริบมาตรงนั้นน่ะ
เออว่ะ เออจริง
เฮ้ยโอ้โหอย่ามาหลอกกันไม่เชื่อหรอกผมเป็นช่างไฟอยู่ผมไม่โฟกัสกับสิ่งอื่นนอกจากการซ่อมไฟครับผม
อ๋อ คุณบีมคุณบีมมานี่หน่อยลองอยู่หน่อย เห็นอยู่ไหม
หาฟิว เอาเชียละ
คุณบีมคุณบีมเดี๋ยวอยู่เดี๋ยวอยู่จะแทงนะอยู่จะเข้ามา
อ๋อ อ๋อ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 ผมนึกออกแล้วมันจะมีมันจะมีฟิวอยู่ที่ชั้นวางของเราต้องหาฟิวมาใส่ ต้องกลับไป
โอเคไปเลยเดี๋ยวอยู่เดี๋ยวอยู่รออยู่นี่
แย่ละ แล้วทำไมคุณยูถึงรออยู่นี่ล่ะไปด้วยกันสิจ๊ะ
เอ๊ะ
มามะ
โอ้
มานี่มาเด็กดีมานี่มาเร็วมานี่มานี่
ไหนไหนไหนเอ่ย
เป็นภาพ feedback ปะ
ใช่ใช่มานี่มานี่ ไอ้เฮียมึงขำอะไร
เฮ้ย
มึงโดนเขาเย็บเป็นตุ๊กตามึงขำอะไรก่อนชอบบอ
ปกติคนเราจะเศร้าใจนะแต่แต่นี่ขำ
โอ้
คุณต้องเป็นคนที่สุดยอดมากเลยนะวิญญาณ
ไม่ใช่ละอันนี้แปลกๆไอ้เดี๋ยว
มันปิดด้วยมันล็อกเราเห็นไหมกะแล้วเชียว
ดูหลัง
pattern แบบนี้
อะไรแล้วถ้าเปิดอะผมดูหลังให้อยู่อะ
แล้วถ้าแล้วถ้ามันล็อกแล้วเอา ดูหลังวะ
นี่ไม่ได้เปิดแล้วมาแล้ว
ผมดูหลัง ปิดทำไม
มันปิดเองเว้ย แล้วฉันวางแล้วฉันวางของมันอยู่ไหนวะฟิล
รอผมด้วย
หาฟิลหาฟิล
ทางห้องหรือเปล่าทางห้องหรือเปล่า
หาฟิวหาฟิวหาฟิว
คุณอาเนี่ยอันนี้เปล่า
ไม่เห็นมี
ห้องนี้เปล่าหุย
ฮะอยู่ตกใจอะไร
นี่ไงฉันวางของเพียบเลยแต่ว่ามันมีตุ๊กตาอยู่ด้วยอ่ะ
โอ้ยผมไม่หาฟิวไม่ได้หาตุ๊กตามานี่
อ๋อ
มันจะเป็นมันจะเป็นแท่งอะมันจะเป็นแท่งแท่ง
แย่จัง
เอ้ยเป็นแท่งเลยเหรอยาวขนาดไหนพี่
นี่ไง
กำลังพอดีมือ
อืม
ไม่เล็กไปไม่ใหญ่ไป
ได้เลยพี่ ไอ้นั้นหมายถึงฟิลใช่ไหมพี่
ใช่ไงหมายถึงฟิว
เอาฟิลเลยเลิศมี พี่
คุณอาห้องนี้ไม่ใช่เหรอ
อะไร
ผมเจอผมเจอ ผมเจอไอ้ตุ๊กตาใส่ชุด
เชี่ยไอ้นี่แหละไอ้ตัวคุณนายอ่ะ กูว่าใช่ว่ะ แต่
นี่เหรอ
กูว่าข้างหน้าเป็นฟิวหรือเปล่า
จ้องจ้องเอาตาจ้องมัน
ช่องไว้ ใช่จริงๆด้วยเนี่ยแล้วถ้าตามหลักเลยถ้ากูเก็บฟิวปุ๊บอีนี่เอากูแน่
ผมจ้องให้อยู่จ้องให้อยู่จ้องให้อยู่
ลองสิ
มึงมึงจะบอกว่าการจ้องมันจะช่วยให้อะไรดีขึ้นใช่ไหมหันหลังไปไม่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 ผมไม่หันหลังผมไม่หันหลังไม่มองไม่มอง
นะ ใช่ อ้าวไปแล้วอ่ะ ได้เก็บไปแล้ว
เก็บแล้วหายเลย
ยังไงผมว่ามันไปรอเซอร์ไพรส์ motherfucker อยู่ข้างล่างแน่ๆเลย
ผมดูหลัง
อ๋อเหงาใช่ไหมสามีไม่ยอมเล่นด้วยก็เลยมาเล่นกับเรา
อ๋อ
จะ มันเล่นจนกลายเป็นตุ๊กตาไปแล้วนั่นไง
อาทิตย์หรือเปล่าเล่นอาทิตย์หรือเปล่า
อืม
คงไม่มีอะไรใช่หรือเปล่า ใส่เลย
ใครดูนะ
ใส่ฟิว
ตับ
คะแน
อะไรอะไร
ขยับด้วยขยับอยู่ข้างหลังอ่ะ นี่ไง
แม่
แค่เนี้ย
แค่นั้นน่ะนะ
ไปเรียกคนจาก Society มาดีกว่าปะคุณนัทปะไปเรียกกำลังเสริมมาปะ
บัญญา เฮ้ยไอ้บีมได้ยังว่าเทปอะเฮ้ยกูจะปิดปากเขาแล้วเฮ้ย
ครับปะ เอ๊ะแต่ผมอยากได้กำลังมาด้วยว่ะอันนี้ผมพูฟพูฟคุณอยู่เลย
<laughs>
เดี๋ยวกูจะปิดปากทั้งคู่เลยเดี๋ยวก่อน
<laughs>
แล้วก็ค้นหารหัสเพื่อเปิดเซฟน่าจะเป็นภารกิจสุดท้ายแล้ว
ปกติรหัสมันจะต้องมาอยู่ใน นี่อะไรอ่ะ
ไหน
เออ
เฮ้ย เชี่ย
โอ
อ๋อ้
หาตั้งนานในซาด
เราจะเข้าไปเหรอ
คุณยูมันไม่มีทางอื่นแล้วจริงๆ จับตูดผมไว้แล้วเดินตามมา
อืม
หรืออยากจับมือผมให้เลือก โอ้โห
แฟนเขานี่ ต้องหนี
ไอ้
มันมาเหรอ
อ๋อแฟนเหรอแฟนแฟนของของเขาอ่ะมันโดนน่าจะโดนเมียฆ่าหรือเปล่า
เป็นเกมวิ่งหนีอีกแล้ว
น่ากลัวตรงไหนเนี่ย
เกมวิ่งหนีที่ไม่ให้กูกดชิปวิ่งอะนะ
ไปไปต่อยมันมันมันเลยไหมไปไปดึงคอเสื้อมันมันแล้วต่อยเลยไหม
มันมาแล้วมันมาแล้ว
คุณน็อตไปดึงคอเสื้อไหมเดี๋ยวให้รอด
เชี่ยแล้วทางตัน
ดึงคอเสื้อมันดึงคอเสื้อมัน
จูครับผมจูกหลบ
มาเนี่ยมาเนี่ยดึงคอเสื้อหน่อยดิ
ก็เรียกได้ว่าพอได้แล้วพอได้แต่ก็ไม่ได้น่ากลัวขนาดนั้นนะแรกๆก็เฉยๆเอาเอามาบิว
อีกแล้วอ่ะเกมผีเราบอกมันหาอะไรมันน่ากลัว เออ ไม่ได้นะ
นอนไหมนอนไหมมา
ง่วงเลยง่วงเลย
นอนไหมมาเดี๋ยวผมเดี๋ยวผมกล่อมเอาไหมโอโอเอเอนอนนะนอน เป็นไงหายง่วงไหม
โอ้โหเอ๋เอ๋
อ่ะสำหรับวันนี้ก็จะประมาณนี้เลยนะครับถ้าเกิดใครที่ชอบคลิปที่ผม collab กับคุณยูนะก็อย่าลืมกด Like กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมกับคุณยูกันด้วยนะครับและอย่าลืมไปติดตามช่อง ยู คิง สิบสอง กันด้วยนะจ๊ะ
อ่าขอบคุณมากจ้ะ
เอออ่ะโอเควันนี้ผมกับคุณยูแล้วก็น้องบีมต้องขอตัวลากันไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
บ๊ายบาย
บ๊ายบายจ้า
บ๊ายบาย